อ่าสวัสดีครับคุณแม่ตุ๊ครับ วันนี้หมารวยมาสัมภาษณ์แม่ตุ๊ ในโค้งสุดท้ายนะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ได้ยินข่าวว่าแม่ตุ๊ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ ฝันว่าไดคุณแม่ ก็ฝันเฮา
โอ้ยก็ฝันเห็นฝันเห็นผู้ตายล่ะ เอาฝันเห็นแม่ป้า แม่ป้าผู้เพิ่นตายล่ะแต่ว่าว่า มาเป็นการเป็นงานนี่ล่ะ
เออ
หลายคนก็หลาย นั่งอยู่ ก็เลยเหลียวเบิ่ง ก็นั่งอยู่เลาะเพิ่นนั่นล่ะ ไปเห็นลูกชายเพิ่นลูกชายแต่ว่าท่านตายเด้
ครับ
แล่นมาแม่แม่ ขอเงินแหน่ว่าซั่น มึงสิเอาหลายปานใดยี่สิบบาทว่าซั่นว่า ยี่สิบบาทมึงสิเอาไปหยังเอาไปซื้อยาเพิ่น ลูกชายเพิ่นก็ ใหญ่แล้วล่ะอายุสิบ่นั่นล่ะแต่หังฝันเห็นนี่เห็นแต่มันน้อยๆเออฝันเห็นน้อยๆก็เป็นเด็กน้อยอยู่บ่ทันได้ใหญ่
อืม อ๋อฝันที่ตอนหน่อยเนาะยายเนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็เฒ่าแล้วล่ะ
ขอเงินยี่สิบบาท
ขอเงินยี่สิบบาท
อันแม่ปิงนี่เราเสียแล้ว
เสียแล้ว เพิ่นตายแล้ว
อืม ครับ เสียแล้วตายแล้วเนาะ
เพิ่นตายมาจักปีแล้วปุ๊ลืมเพิ่น
ในฝันนี่ลูกชายเป็นผู้ขอ
ลูกนั่งคนหลายๆล่ะมันเลยแล่นมาขอเงินแม่ขอเงินแหน่ว่าซั่นว่า
ครับ
มึงสิเอาจักบาทว่าซั่นเพิ่นบ่ให้เด้อนี่
อืม
เว้าแล้วก็ได้ผู้โตนี่ก็คิดอยู่ดอกเอ้าหลานมาขอเงินคือจัง บ่ให้ว่าสิจกให้อยู่ดอกก็เลยว่าเอ้าแม่มันก็บ่อึดเงินดอกก็เลยว่า
อ่า
<laughs> เลยบ่ให้
<laughs> เลยว่าให้จังซี่ อืม
มึงสิเอาไปหยังว่าซั่นบัดถามสิเอาไปซื้อยาหังบ่ให้บ่ทันได้ให้ ผู้ผู้ลูกชายไปขออั่น แต่ว่าตอนนั้นเป็นเด็ก ตอนฝันนี่เป็นเด็กน้อยเดี๋ยวนี้มันก็เฒ่าแล้วล่ะอายุมันก็หลายแล้วล่ะ
ครับ
ก็ได้ลูกได้เมียได้ลูกได้เต้าแล้วล่ะ ก็ไปฝันเมื่อคืนได้นอนได้นอนตะเว็น
อืม
<laughs> เฮ็ดงานแล้วเลยได้นอนตะเว็นเลย
ครับเลยได้ฝันเนาะ
เลยได้ฝัน
ท่านตีจั่งใดล่ะแม่ถ้าเขาจังซี่
โอ้ยจักเหลวแม่
อืม
สิวางได้แต่ว่ายี่สิบก็สิยี่สิบโลดตัว
เอาตรงตัวโลดเนาะ มันจะว่าหลายเนาะ
ได้สิวางได้
เออ
ตีไปบ่ได้ดอกก็สิแม่นผู้ผู้ตายไปนั่นก็สิศูนย์เท่านั้นตัว
เออ
ผู้ตายนั่นคนตาย
เออ แต่ศูนย์
ศูนย์เด้
เจ้าได้แม่ศูนย์ ศูนย์สองศูนย์บ่
ก็สิแม่นตัว
โอ้แม่มักศูนย์สองศูนย์เนาะ
อืมแม่มักจั่งซั้นเด้ศูนย์สองศูนย์ซั่นเด้
กลับได้ก็สิเป็นศูนย์สองแล้วเนาะ
เท่านั้นแหละ
ไอ้ตัวว่าบ่ตีหลายบ่ต้องตียากว่าซั่นมันสิหลายตัวแล้วอ่ะ ตีง่ายๆเลยว่านะครับสามตัวศูนย์สองศูนย์เออเลขหามซื้อง่ายได้แม่ อืม
เท่านั้นแหละ
ครับ แม่ปิงแม่ปิงเราอยู่ไสบ่ล่ะ
แม่
ให้ถามทีนึงว่าลืมแล้ว
จักเมียบิงเพิ่นอายุเท่าไหร่บุนี่
อืม
จำได้บ่ เมียบิงอายุเท่าไหร่
โอ้ยจำบ่ได้
อืม
อืม แม่
เก้ากับสิบแปด
ช่วงเพิ่นตายอายุเพิ่นเท่าไหร่เพิ่นตายจักปีแล้วบุ
อืม
แม่บุง
อะไร
แปดสิบกว่าจะว่าสิบกว่าเท่านั้น
อืม
ครับ นี่เด้ ท้องปัน
บ่รู้จัก
เด้ เอ้ท้องปันน่ะจำว่าแม่ปิงมันตายเท่าไหร่เนาะ
เมียบิง
แม่ปิง
บ่รู้จัก
อืม อายุเกี่ยวเขียว เอานะครับก็สิประมาณนี้แหละมันรวยก็ตีบ่ได้หลาย
อืมเอาเท่านี้ละบ่ตีหลายดอก
เออตีบ่หลายเนาะ
อืม
เอาตรงตรงตรงตัวหล่นเนาะแม่เนาะ
อืมอันนี้เอาตัวซ้ำได้ละคือ
เออนะครับแต่สรุปว่านะครับงวดนี้แม่ตุฝันว่า
กันขึ้น
เออฝันขึ้นนะครับฝันว่าลูกชายเนี่ยมาขอ เงินคุณแม่ บิงเนาะเสียชีวิตไปแล้วนะครับขอยี่สิบบาท สันว่าผู้ตายก็ตีเป็นศูนย์นะครับขอยี่สิบก็ศูนย์สองศูนย์นะครับ เพิ่นก็ว่าตีตรงตัวตลอดสองศูนย์ศูนย์สอง บ่หลายตัวนะครับในวันนี้ ปกติคุณแม่ว่าฝันจำค่อยได้นะแม่เนาะ
อืมจำบ่ได้อันนี้มัน
อันนี้ฝันชัดแจ้ง
ฝันละเล่า ลุกขึ้นมามาเบิ่ง ก็ตีสองกว่านี่น่ะ
อืม ผู้หลานชายเสียงกันแม่ ผู้ขอเงิน
ซื้อ ซื้อหยังบุซื้ออีหลี
ว่าซื้อซื้อ
ซื้อบุญถิ่น
ซื้อเล่นไหม
ซื้อแม็ก
แม่งเนาะ แม่งกับ หาคนซื้อคนก็เป็นหนึ่งเป็นสองก็เป็นตัวเลขกันนะ
แม็ก
หรือหาเป็นตัวเลข <laughs> ว่าแม่นนะว่าเป็นเป็นตัวเลขดอก
บ่แม่นดอก
เออ ไป
บ่เอาดอก
อืมเดี๋ยวเอาตรงตัวเลยเนาะ
เอาเท่านี้ละ
เออ ฝันนั่น ตั้งแต่อัน นั้นมาไม่ตั้งแต่ฝันเทียนมาตั้งงวดมาต้องงวดมาพี่
บ่ฝันก็จำบ่ได้
อืม ไม่ตู้ จำไม่ได้โดนหรอกเด้
อืม
นะครับงวดนี้เราจำได้เขียนเขียนเลย
เรื่องฝันฝันอยู่ฝันเห็นแต่คนตายนั่นล่ะยังจำบ่ได้
อืม จำไม่ได้นะครับเนาะ
ว่า
แม่ตัวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบพอดีเนาะ ครับส่วนใหญ่ชื่อมาถามเด้มาถามว่าอยู่ผู้ฝันนำ <laughs> เลยถามไปนะครับว่าแม่ตุ๊อายุเจ็ดสิบปีเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ ว่าบ่ตีหลายดอกเอาซ้ำนี่ล่ะนะครับ ตีหลายมันหลายตัวเพิ่นว่า
อืม มันหลายเอาตำ
อืม
ได้ยินนี่ล่ะ
ว่าหันว่าหันมันก็ตีซอยอัน
อือฮึ
เมียน้อย เลขเพิ่นน้อยๆนี่ตีได้ละว่าหนึ่งเพิ่น
อืม
โอ้ย เอฟ ซี จมบ่แต่มันเคยตีถือกันนะ มันเคยตีเพิ่นถือมันสิ้นถือกับแม่น้อยแม่น้อยเราอยู่ เราก็ ฝัน
น้อยเลย
โอ้พ่อใหญ่น้อยฝัน
อืม
มีจอยมาเล่าสู่ฟัง
เพิ่นได้ตัวใดล่ะ
นั่นเลยตัวนี้เลย อืม
อืม แม่นเบิด
ว่ามันน้อยๆก่อนที่บักหลายหน่อย
อืม
ก็อยากว่าของเนี้ยก็ตีได้หลายแล้วกันนะ แต่ใกล้กันมีศูนย์กันนะยายเนาะ
อืม
เดี๋ยวจบคลิปไว้ที่เอาสู่ฟัง เอานะครับก็สรุปในวันนี้นะครับน้องเมตุมาเลยไก่จะสรุปจบคลิปเลยนะครับเด้อนะครับ สรุปว่าลูกชายซื้อซื้อหยังกันแม่
คือแบ่ง บักแมก
แม่ น้ำแม่เนาะเป็นเด็กน้อยเนาะขอเงินแม่เนาะ
เป็น อืม
ขอแม่นี่ยี่สิบบาทนะครับขอคุณแม่ปิง ขอกันได้กับว่าได้เพิ่นว่า
แม่บิงแม่บิงบิง
แม่บิง บิงเนาะ ครับแม่บิงเด้อนะครับ แม่บิงยี่สิบบาทเนี่ย แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เนาะก็มีแต่เจ้าว่าเอาไปหยังเนาะ
อืม
นะครับ
เลยว่าไปซื้อยาไว้แล้ว
ไปซื้อยา
แม่เลยบ่ให้
แต่ขอยี่สิบบาทไม่ตุกว่าตีเอาง่ายๆโลด สองศูนย์ตัวเดียวเนี่ยแหละ ก็เลยกลับไปความศูนย์สองนำ แล้วก็เพิ่นว่าสามตัวเอาศูนย์สองศูนย์โลดนะครับ
ผู้ไปขายผู้ไปขอนั่นเป็นผีแล้วตายแล้ว
อืม อืมอืม ก็แล้วตายแล้วก็เลยเอาศูนย์เลย
อืม
เป็นแนวทางตีง่ายเด้อครับเด้อนะครับ ขอบคุณแม่ตูหลายที่แบ่งปันแนวทางดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับในวันนี้ ครับขอบคุณแม่ตูหลายครับ สวัสดีครับ เฮงๆวันหมานเด้อพี่น้องเอ้ยในวันนี้ครับ